สวัสดีค่ะ เห็นเนาะ บ่มีหยังหรอกพี่น้อง เอาผัก อันนี้ก็ผักมาจากสวนที่เน็ตปลูก อันนี้ก็หอมใหญ่ ท้องปลาแซลมอนทอด ที่เน็ตซื้อไว้แต่เน็ตไม่ได้ทำกินเลยเน็ตลืมข้าว อันนี้หมูทอดนะจ๊ะ ทอดให้เด็กน้อยไปกินไปโรงเรียนเมื่อเช้านี่ เพราะเน็ตนึ่งข้าวเหนียว ก็อันนี้ซุปปลาทูน่า ป่นปลาทูน่าใส่มะเขือ เน็ตลงมือทานแล้วด้วยจ้ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิโทรมาอีก เมื่อเช้าก่อนเด็กน้อยไปโรงเรียนแกก็โทรมาแล้ว รอบหนึ่ง กลับมาจากส่งนักเรียนแกก็โทรมารอบหนึ่ง แกบอกเดี๋ยวตอนเที่ยง ฉันจะโทรมาหาใหม่ เพราะว่าเน็ตว่า ใกล้จะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวแกจะโทรมาเนาะ เน็ตก็เลยมากินก่อนพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ ขอใช้มือด้วยจ้ะ เพราะมันเป็นอาหารแบบ เป็นแต่ใช้มือแหม แบบใช้ช้อนไม่เป็นตะไปรอด วันที่เด็กน้อยไปโรงเรียนก็จะเงียบๆแบบนี้แหละ โทรมาเมื่อเช้าหน้าตาสีหน้าโอเคอยู่ เมื่อวันก่อนสีหน้าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่พ่อใหญ่ วันนี้ลูกแกไปทำงาน แกเลยเตรียมเอกสาร อัดช่องฟิตไว้จนลืมปลาแซลมอนกันเลย ซื้อตั้งแต่พ่อใหญ่ยังไม่ไปนะพี่น้อง ลืมข้าว นึกขึ้นได้วันนี้เลยว่า เดี๋ยวมันจะเสีย แต่เน็ตใส่ช่องอัดแข็งไว้เน็ตไม่ได้แช่ตู้เย็นอย่างเดียวเน็ตแช่ในช่องฟิตนะแม่พี่น้องช่องแข็งนะ แกบอกแกจะทำให้เสร็จทุกเรื่องทุกอย่างเลยจ้ะแกถึงจะมาเพราะแกไม่อยาก กลับไปอีกให้มันคา เอกสารคาราคาซังแกว่าแกจะทำให้เสร็จ นู่นแหละแกถึงจะมา แต่ก็ จะให้เร็วที่สุดแกว่าไม่ให้เกินเดือนนี้หรือต้นเดือนมกราเนาะจ้ะ เพราะว่า แกว่าแกทรมานนั่งเครื่องขาแกไม่ดีนะแกเลยบอกแกไม่อยาก เฮ็ดเอกสารคาไว้แล้วแกต้องกลับมาอีก จะกลับไปอยู่แต่ว่า ก็ใช่ว่าจะกลับไปเร็วๆนี้อีกสักปี2ปีค่อยไปยังสิไหม รอบหน้าแน่ก็ไปด้วยเลยเลยจ้ะ เหลือโตนแก เข้าไปเฮ็ดงานหมดก็จะนั่งงอกอยู่ผู้เดียว แต่ว่าลูกทิ้งรถไว้ให้ขับมั้ง รถทิ้งรถให้พ่อขับคัน พอได้ไปนั่นมานี่ มาเด้อผู้ใดยังไม่มีอะไรกินเที่ยง นี่ก็เพิ่งทำงานบ้านเสร็จซักผ้าถูบ้านกวาดบ้าน ซื้อของเข้าบ้าน โน่นนี่นั่นมาดูทีก็10 โมงกว่าแล้วพี่น้อง มันก็ดีอย่างหนึ่งทำนั่นทำนี่เวลาผ่านเร็วๆจะได้ไม่คิดฮอดพ่อใหญ่ ถ้านั่งอยู่เฉยๆนะเวลามันผ่านช้า คิดฮอดแก ก่อนไปรับเด็กน้อยนี่ก็จะรดน้ำต้นไม้ให้แกออกก่อน วันนี้ยังไม่ได้รดเมื่อวานรดแล้ว หลังจากอัปโหลดวิดีโอนี่ก็จะ คุยกับพ่อใหญ่คุยกับพ่อใหญ่เสร็จนี่ก็สิเบิ่งหนังจักเรื่องอยู่แล้วพี่น้อง บ่าย 2กว่าๆก็จะไปรดน้ำต้นไม้ให้พ่อใหญ่ เพราะวันนี้5 โมงเนี่ยต้องไปเทควันโด กลับมาก็6 โมงครึ่งมันมืดพอดี น้องทายก็เป็นหวัดไอคอกแคกคอกแคกอยู่ไปโรงเรียนเมื่อคืนยังนอนหลับบ่บุเสียงไอเบิดคืน เพราะนึ่งหน่อยเดียวขึ้นเหลือหลายแถม เย็นเด็กน้อยจะกินอะไรบ้างเนี่ย เมื่อวันก่อนก็ทำอาหารฝรั่งให้เพื่อนกิน อะไรอ่ะ รับบ่ แม่มรับ ผู้ใดกินอาหารฝรั่งก็จะรู้จักอยู่แล้วนะแต่เมนูรับมันไหม รับ รับ ที่เขาเอามาห่อกับผักใส่ แฮมใส่ ไส้กรอก ใส่ อะไรก็ใส่ลงไปข้างในแล้วก็ห่อนะพี่น้องแล้วก็เอาไปปิ้งนะ เขาเอิ่นรับกันอ่ะ ซิมบาไม่ยอมกินข้าวมัน ตอนเย็นเนี่ยว่าจะทำอันนั้นอะไรอ่ะ ที่พ่อใหญ่ทำให้กินดีๆเด็กหน่อยอ่ะ ไข่อ่ะ ปาเตโต้ ปาเตโต้เหรอหัวมัน ไข่ดาวคล้ายๆไข่ดาวนะพี่น้องโปะบนหัวมันฝรั่งอันแหมเขาเอิ้นอีหยัง omelette toast อะไรอะ potato หรืออะไรนี่แหละ เรียกยากกว่าอาหารฝรั่งเขาคิวเดี๋ยวมันสิเป็นลาม่าอีกแล้วว่าบ่ถือภาษาค่ะ ยิ่งมีคนว่าอยู่ภาษา พูดเป่งๆไปเรียนหน่อยเพิ่นยิ่งว่าอยู่ ไหน คนเราถ้าจะคบกันน่ะ เน็ตเคยบอก FC หลายคนแล้วว่าเน็ตคบ FC หรือคบใครเน็ตคบที่จิตใจ บ่ได้คบที่การศึกษา หรือสังคม ฉะนั้น จะมาพูดว่าให้ไปเรียนเพิ่มศึกษา ภาษาหน่อย มันจะได้มีอะไรนะ การศึกษาที่ดูดีนู่นนี่นั่น บ่ได้ผลกับเน็ตเด้อ ถ้าคิดว่า จะคบกันเพราะว่า ดูมีการศึกษา มีราศีนู่นนี่นั่น เลื่อนผ่านเด้อจ้ะเด้อ เน็ตคบเพื่อนคบที่จิตใจ คบที่นิสัย คบที่การกระทำ ไม่ได้คบที่ ฐานะ หรือการศึกษา หรือการ อะไรอะ เป็นอยู่ ที่ดีไม่ดี ต้องมาเปรียบเทียบกัน ไม่ใช่เน็ต นะคะ คนเก็บขยะ เน็ตก็คบ ถ้าเน็ตจะคบ ถ้าเขาเป็นคนดี สิว่า ก็เห็นนั่งอ้อเจาะอยู่แต่บ้าน เพราะบ่มีหมู่หั้นตั๋ว เป็นจั่งซี้ อันก็เพราะมีแต่คนคบกันเพราะฐานะนี่ล่ะ ก็เลยบ่อยากคบ ก็เลยอยู่บ้านเจ้าของดีกว่า ไปทางไหนแล้วว่า ใส่หน้ากากเข้าหากันเนี่ย แต่ความเป็นจริงหา นั่งใช้หนี้หัวโตอยู่ จักสิว่ารถ จักสิว่าบ้าน จักสิว่าบัตรเครดิต ผ่อนกันว่าซั่น นั่นพันพืช แต่เวลาเจอกันเนี่ย โอ้ย อวดกันว่าซั่น เพื่อนเน็ตน่ะจะเป็นแบบนี้ เน็ตถึงไม่ไป แค่เน็ตพาลูกไปซ้อมกอล์ฟน่ะ เขาก็พูดให้เน็ตฟังแล้ว เน็ตรำคาญ ทำไมคนเรา คบกันต้องดูที่ฐานะ ต้องดูที่ราศี ทำไมไม่พากันดูที่จิตใจว่าคนนั้นเขาเป็นคนแบบไหน ว่าเขาเป็นคน หน้าไหว้หลังหลอกไหม ปากหวานก้นเปรี้ยวไหม เลือกที่จะคบการแต่งตัว คบเพื่อน โอ้ยพูดอันแต่งตัว ในอันเสื้อผ้าถึกๆแน่บ่คบ บ่ให้เข้าสังคมนำ บ่ให้เข้าร่วมกลุ่มนำจั่งซั้น เอาแล้ว อันผู้ใดที่ว่าใส่เสื้อผ้ามียี่ห้อแน่ ราศีจับแน่ ผิวพรรณผ่องแน่ เอิ้นเข้ากลุ่มจั่งซั้นบ่ เหมือนที่เขาว่ากันจ้ะ ภาษาพูดเพี้ยนไปหมด ทำไมไม่ไปเรียน มันจะได้ทำให้ดูมีการศึกษาดีขึ้นป่ะวะ โอ้ มันบ่แม่นภาษาเจ้าของ ก็บ่ได้คิดจะไปอยู่บ้านเขา ก็เลยบ่ได้จริงจังขนาดนั้น เอาพอได้พูดได้คุยกับสามีรู้เรื่องก็พอละ เพราะไม่คิดจะเข้าไปอยู่อันวงไฮโซปานนั้น เบิ่งในดาราดังๆน่ะ บางคนยังพูดภาษาอังกฤษบ่เป็นเลย แล้วสิเอาอิหยังกับเฮาแหม ลูกชาวนา ไอ้ลูกชาวไร่ชาวสวน เบิ่งดูเขาจบปริญญาโทปริญญาตรีน่ะ ไอ้เป็นปริญญาตรี ปริญญาตรีน่ะ เขายังพูดกุกกุกกักกักกักเลย แล้วคุณจะมาเอาอะไรกับคนลูกชาวไร่ชาวนาที่เกิดจังหวัดระนองอย่างฉันแหม เพียงเพราะว่าอยู่มาวันหนึ่งตื่นขึ้นแล้วได้ผัวฝรั่ง จะต้องเปลี่ยนตัวเองไปเรียนภาษา พูดเป๊ะเหมือนเจ้าของถิ่น เพื่อที่จะทำให้คนอื่นเขาดูว่าตัวเองมีพื้นฐานดี มีการศึกษาดีบ่ ไม่ได้ ไม่ใช่ อันนั้นบ่แม่นตัวตนของฉัน นิสัยน่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนฉันได้ แต่ฉันกำพืชน่ะเปลี่ยนฉันไม่ได้แหม เพราะฉันรู้ตัวว่าเกิดจากใดแม้สังเกตเบิ่งอันเมียฝรั่งหลายๆคนจะโดนโจมตีเรื่องภาษาด้วยจ้ะหนัก อันดับ2ด้วยล่ะ อันดับ1โจมตีเรื่องเงิน ทรัพย์สมบัติ อันดับ2จะโดนโจมตีเรื่องภาษา เป็นเมียฝรั่งนะจะโยนเน็ตอ่านเน็ตเข้าไปดูเป็นอย่างคือเขามักโจมตีเรื่องจังซี่ เขาบ่คิดหน่อยบ่ว่า กินไปเว้าไป คลิปก็สิยาวอยู่ด้วยบัด ปิดกระติบข้าวเหนียวพี่น้อง ผัวสิหนี อิหยังอะ เขาบ่คิดบ่ว่าคนเราน่ะ ความสามารถไม่เท่ากัน ความพยายามอาจจะเท่ากัน แต่ความสามารถมันไม่เท่ากัน บางคนไปเรียนเขาก็ยังพูดเป่งๆ เลย แล้วการที่ว่าจะคบใคร เน็ตบอกเลยว่าสำหรับตัวเน็ต เน็ตคบคนที่จิตใจ เน็ตคบคนที่ความรู้สึก ถ้ามันไปกันได้ก็คือไปกันได้ จะเสื้อผ้าขาดเสื้อผ้าอะไรเน็ตไม่มองตรงนั้นเลยจ้ะ ฉะนั้น ถ้าใครที่คิดว่าจะคบกับเน็ต หรือไม่คบกับเน็ต เพราะว่าดูแล้วเป็นเมียฝรั่งที่ไม่มีรสนิยม หรือว่าเป็นเมียฝรั่งที่ไม่มีคุณค่ามากพอด้านภาษา ไม่มีคุณสมบัติด้านการเข้าสังคม อันนั้นมันเป็นสิทธิของคุณหรือปัญหาของตัวคุณ สำหรับตัวเน็ต เน็ตบ่ได้คิดที่จะคบเพื่อนตรงจุดนั้น 3 ข้อที่พูดไป เน็ตคบเพื่อนตรงจิตใจ แล้วก็ตรงความรู้สึก และก็การกระทำ การกระทำก็คือทำแบบเปิดเผยอ่ะ ไม่ใช่พอเราเดินหันหลังให้กัดจิกเรานินทาเราแบบนั้น เน็ตก็ไม่เอานะคะ ต่อให้รวยล้นฟ้าเน็ตก็ไม่เอา ไม่คบ นินทาเราไปทั่วอาณาจักรไม่เอา ต่อให้รวยขนาดไหนเน็ตก็ไม่เอา เพื่อนแบบนั้น จิตใจที่สกปรก อันนี้หมายถึงอะไรอะ อิจฉาริษยาอยู่ในใจ ดีต่อหน้าให้กิน โอ้ย อันกินว่าซั่นแซ่บหลาย พอกินเสร็จแล้ว อิจฉา ไปพูดกับคนนั้นว่า มันก็ส่ำนั่นล่ะ เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ใส่ความใส่ไฟเรา อันไหนเราพูด อันไหนเราไม่พูด ไปพูดให้อีกคนฟัง ทำให้อีกคนมาตีกับเราเงี้ย เน็ตก็ไม่คบนะคะ ต่อให้รวยก็ไม่คบ นี่แหละ ส่วนสองหัวข้อหลักๆ ที่เน็ตไม่คบคนที่ชอบแทงเพื่อนข้างหลัง กับมีความอิจฉาริษยา ไม่เอา แต่สำหรับคนที่เขามีจิตใจดีต่อให้เขาเป็นคนไม่มีหัวนอนปลายตีน เน็ตก็คบ เน็ตก็คุย ใครไม่คุยเน็ตไม่รู้แต่เน็ตคุย มีคนเดินเข้ามาขอตังค์เน็ตเนี่ย ไม่รู้เขามาจากทางไหน เน็ตให้ แต่ถามว่าเขาจะเอาไปซื้อเหล้าหรือเขาไปอะไรเน็ตไม่รู้ อันนั้นคือเน็ตทำบุญนะคะ เนี่ยเน็ตจะเป็นคนแบบนี้ ถ้าใครไม่เชื่ออันนี้เน็ตก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้ใครเชื่อได้ แต่การที่จะมาบอกให้เราว่าทำไมไม่ไปปรับปรุงภาษาให้มันดีขึ้น มันอาจจะทำให้ดูดีกว่านี้ เพื่ออะไร นั่นแหละ เพราะว่าเห็นเราเป็นสามีเราเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีหน้ามีตาบ่ก็กลัวเขาจะอายบ่พ่อใหญ่แกบ่อายเด้อจ้ะเด้อบอกเลยว่าพ่อใหญ่แกไม่อายและแกก็ไม่แคร์นะคะ แกอยู่กับปัจจุบัน แกไม่ได้อยู่กับอดีต อดีตเมื่อก่อนเขาอาจจะใช่อยู่ คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์แบบนี้เขาอาจจะเนี้ยบแต่ว่าปัจจุบันอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงแล้ว แกก็อยู่กับปัจจุบัน แกไม่ได้อยู่กับอดีต ฉะนั้นสามีเน็ตแกไม่แคร์นะคะ ไม่ต้อง แล้วก็ไม่อายที่ว่าเมียพูดภาษาเป่งๆอย่างซี่เนาะ เมื่อก่อนยิ่งหนักกว่านี้เด้อจ้ะเด้อ ฟังนี่ต้องใช้มือประกอบ เอาแล้วค่ะ คลิปยาวแล้ว เดี๋ยวเน็ตจะโทรหาพ่อใหญ่แล้วเน็ตก็จะขอดูหนังสักเรื่อง จากนั้นแดดร่มลมตกเน็ตก็จะไปรดน้ำต้นไม้ให้พ่อใหญ่ ก็จะเตรียมตัวไปรับเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเข้ามาเม้นเข้ามาทักทายเป็นกำลังแรงใจให้เน็ตด้วยนะจ๊ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามทั้ง FC เก่า FC ใหม่และ FC ที่ยังไม่ติดตามเน็ตก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้น้อง Net Lifestyle ด้วยนะจ๊ะเนาะ ไปแล้วค่ะ